ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรี เป็นทริปท่องเที่ยว สาม วัน สอง คืน ของพวกเรา Tiew Laii เราจะพาไปเช็คอิน ไปกิน และไปเที่ยวจุดสำคัญของจังหวัดจันทบุรี แต่จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวพร้อมกันกับพวกเราเลยนะครับ จุดเช็คอินจุดแรกของวันนี้ก็คือ จุดชมวิวเนินนางพญา จะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยวไปชม จุดชมวิวด้านบนกันดีกว่า นี้ให้เห็นบรรยากาศ นี่ มุมนี้ จะเป็นมุมที่บอกนะครับ เรามองลงไปจะเห็น ถนน เฉลิมบุรพาชนทิศ นี่ เป็นถนนแบบโค้งเลขสามเนี่ยตรงเนี้ย ไม่สุดเลย สวยจริง สวยจริงมาทางฝั่งนี้ เนี่ย ตรงนู้นมันจะมีเกาะ โอ้ยสวยอะโอ้ยตกใจตกใจ อย่าพิงอย่าพิงตกใจเลย แล้วมุมนี้สวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ภาพนิ่งไปก่อน ดูดิสวยมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่ จุดชมวิวเจดีย์กลางน้ำบ้านแหลมนะครับ จะเป็นเหมือนพื้นที่ของ ชาวบ้านใช่
ชาวบ้าน
ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายวิดีโอก็สวย แต่ต้องเดินระวังกันนิดนึง โหวิวสวยมากเลยอ่ะ สวยสุดๆ มองแบบ สวยมากอ่ะ คือบรรยากาศสดชื่น หากินยาก
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรครับ
ข้าวตอก
ขนมข้าวตอก ลูกระเบิด
แล้วก็
หากินยากเป็นขนมโบราณใช่ป่ะ โอเค
อืม
ขนมมา
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ห้องพักกัน
เขาบอกว่า เฮ้ย อันนี้ขนมเป็นขนมไทย ขนมไทยโบราณ
ใช่
มีกะละแมตังเมิ
อันนี้ข้าวตอกระเบ ด
ข้าวตอก แต่ว่าคนจันทบุรีเรียกว่าลูกระเบิด
ลูกระเบิด
ลูกระเบิด
อันนี้กะละแม อันนี้อะไรนะ
กะละแม ตังเม
แตงเมโกบ แล้วก็ข้าวเกรียบของโปรด
ข้าวเกรียบว่าว
สำหรับมื้อกลางวันของวันนี้ เราฝากท้องกันไว้ที่ร้านเจ๊เอี้ยงเย็นตาโฟ เป็นร้านเก่าแก่ของอำเภอท่าใหม่ จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวลองไปชิมกันดูนะครับ
เอาไว้นี่นะ เส้นปะ เดี๋ยวลองดู
ของฝากเอาเย็นตาโฟเหมือนกันเหรอ
เย็นตาโฟเหมือนกันครับ
จะเป็นเส้นอะไร
ให้ดูก่อน อันนี้วุ้นเส้นจ้ะ โอ้วุ้นเส้นก็เยอะนะ อันนี้เป็นเพิ่มปูแล้วก็กั้งพี่หยิบปูให้เขาดูหน่อย นี่เป็นกล้ามปูแบบนี้เลย แล้วก็มีกั้งด้วยโอ้โหหยิบหยิบขึ้นมาเลยโอ้
กั้ง กั้ง
น่ากินอ่ะ
อุ้ยได้เยอะนะ
ตัวอ้อยมะปี๊ดนี่เป็นเมนูแนะนำด้วยเหรอครับอ้อยมะปี๊ด
น้ำอ้อยกับส้มจี๊ดอร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์อ่ะงั้นเอาตัวนี้เลยครับ เอากระเป๋าตังค์อ่ะ
อุ้ยถั่วตองน่ากิน
โอ้ครัวซองเขาก็น่ากิน
กินอ่ะ
อันนี้
ใกล้ๆ เถอะไปใกล้
ไปใกล้ๆก่อนอันนี้สตรอเบอรี่สมูทตี้อุ้ยเขาตกแต่งมาน่ากินมากเลย แล้วก็ อันแรกใช่ไหมสตรอเบอรี่สมูทตี้
ๆเอาแก้วไปด้วยได้ไหม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ อ้อยมะปี๊ด เขาบอกเป็น signature แนะนำมันจะเป็นหวานอ่านี่นี่นี่แล้วก็มีครอฟเฟิล เขาบอกทำสดๆใหม่ๆทุกชิ้นเลย น่ากินอ่ะ นี่ดูสิ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ ในจันทบุรีที่อยากแนะนำ แล้วราคาไม่แรงด้วย ของเราสั่งมาทั้งหมดสามอย่างเนี่ยสองร้อยเท่าไหร่นะกิ๊ฟสองร้อยสิบหรือสองร้อยยี่สิบเนี่ยแหละ เมนูหนึ่งไม่ถึงหนึ่งร้อยเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าบางร้านถ้าเป็นแบบเขาบวกสถานที่ค่าสถานที่เรื่องของ เขาเรียกว่า รสชาติเนี่ยราคาน่าจะแก้วละเป็นร้อยนี่แก้วละ ไม่ถึงร้อย
เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนเนาะ
ขอตัวไปกินกันก่อน
แล้วเดี๋ยวยังไงถึงที่พักแล้วเดี๋ยวจะ
รีวิวกันมาให้ดูต่อ
รีวิวให้ดูอีกที
ไว้เจอกันที่พักเลยครับ
โอเคค่ะ
และที่พักคืนแรกของเราในทริปนี้ก็คือ
ไปอันนี้ห้องพักของเราอยู่ชั้นสองเราได้ห้อง
รัตนปุระบีชรีสอร์ท
หก ศูนย์สาม
ตั้งอยู่บริเวณชายหาดแหลมเสด็จ
ที่พักของเราในคืนแรกนะครับรัตนปุระบีชรีสอร์ท
ห้องจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมด้านในพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้ห้องใหญ่ เตียงเดี่ยวสองเตียงเสริมนะครับให้เขาต่อเชื่อมกัน เป็นไม่มีระเบียงนะแต่ว่ามันจะเป็นกระจกขนาดใหญ่ ของเราเป็นโซนการ์เด้นวิว มีตู้เย็น นะแล้วก็ทีวี สามสิบสองนิ้วน้ำกว้างเลย แล้วก็มีโซน ห้องน้ำชักโครกอ่างอาบน้ำเอ้ยไม่อาบน้ำ อ่างล้างหน้าอยู่ด้านหน้าเลยห้องน้ำกว้างอยู่ครับ
นี่ไงสระน้ำกำลังทำ
เราคืนแรกนะครับก็คือโรงแรมรัตน ที่แหลม ที่นี่มีห้องพักกว่าแปด ร้านป้าสาว ร้านลับแห่งอ่าวคุ้งกระเบน
เราเราและแล้วเราก็หาจนเจอ
หมึกน้ำดำน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วหมึกเขาเป็นแบบหมึกทั้งตัวหมึกทั้งตัวหมึก
ตัวตัว บุบบุบเลย
หมึกทั้งตัว เครื่องของมัน
อืม
โอ้ชิ้นมาเริ่มเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆซื้อเข้าไปจ้า
หมึกน้ำดำ ชิ้นใหญ่ๆ อือหือ ยังไม่ทันเคี้ยว โอ้ น่ากินเรา โอ้ยมันจะหกไหมไม่หกลองตามเลยกุ้งก้ามปลาก็น่ากิน อือหือก่อน โอ้โหมันมาเริ่ม
อืม
เอาวางตรงไหนเอาวางตรงนี้
ยูทูบเบอร์ยูทูบ
ทานอาหารเย็นกันเรียบร้อย เราก็มานั่งชมพระอาทิตย์ตกริมทะเล ดื่มด่ำกับบรรยากาศ และชมความสวยงามของแสงสุดท้าย เป็นบรรยากาศที่สวยงามที่สุด
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะครับ และตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหาร เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆกันไป เมื่อวานเราไม่ได้กินไงก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเอาปะ เอาออมเล็ตที่หนึ่งครับ เอาไข่กระทะอย่างเดียวเหรอ เอาไข่กระทะก็ได้ครับ โอน ข้าว แล้วมีเมนูให้เลือกเยอะนะมี อะไรอะผัดพริกหยวก กะหล่ำปีพริก ผัดพริกแกงไข่พะโล้ต้มจืด ข้าวต้ม มื้อเช้าเป็นไข่กระทะ แล้วก็มีอะไรนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง ขนมปัง อันนี้เอาข้าวมาด้วยเพื่อสุขภาพ ข้าวผัดผัก แล้วก็สไตล์ฝรั่งหน่อย แฮมไส้กรอกไข่ดาวแล้วก็ ปิดท้ายด้วยข้าวต้มกาแฟเราก็ต้องมีนะ
หลังจากทานอาหารเช้า เราก็ขอมาผ่อนคลายด้วยการลงเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรม พร้อมกับชมบรรยากาศสวยๆของทะเลยามเช้า ก่อนจะเช็คเอาท์เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวกันต่อ
ด้านหลังมองออกไปก็เป็นวิวทะเลดูดิ สวยมาก แล้วจุดเช็คอินจุดแรกของวันนี้
อุ้ยสวยจังเลยวันนี้
สวยๆเหมือนกับวัดเขาบูรณะ
และทุกครั้งที่ได้มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี
เอาจะถ่าย
และหาดเจ้าหลาว เราก็ไม่ลืมที่จะมาไหว้พระขอพร ที่วัดปากน้ำแขมหนู เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทาง
ไป ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เอามา
อิ่มบุญอิ่มใจ
คาเฟ่
ก็ได้เวลาพาทุกคนมาเติมคาเฟอีน
Asterisk
เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกายกันต่อ
Cafe ถ่ายถ่ายรูปก่อนใช่ป่ะ
และคาเฟ่ประจำของพวกเรา
ถ่ายรูปก่อน
Asterisk Cafe ที่มีดีทั้งกาแฟและของหวาน
น่ารักจัง
วันนี้มาคนไม่ค่อยเยอะรอบก่อนมาคนเยอะมาช่วงเทศกาล กาแฟก่อน
พร้าวพิมพ์ อืมอุ้ยอันนี้อยากกิน
ทุเรียนทุเรียนเขาไม่ไหว
อันนี้กล้วยบานอฟฟี่
เออบานอฟฟี่เหรอเอาบานอฟฟี่ก็ได้ครับ
อืม
คือของเขาดีแต่จำชื่อไม่ได้เพราะมันเป็น signature ของร้านเขาบานอฟฟี่ นี่เขาอยากกิน ของชอบ ชนกันเลยจัดการ ลอง test รสชาติกาแฟ เป็น signature ทั้งสองตัวนะครับ
พุดดิ้ง
ทางร้านเขาแนะนำมา อันนี้จะเป็นกาแฟปั่นเฟรเป้ก็คือพร้าวพิมล มีพุดดิ้งอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ เนี่ยพุดดิ้ง น่ากิน ลองดูจ้ะ
อืม
หรือว่าไม่ใช่แต่เขาบอก
ไม่ใช่น้ำมะปีเป็นดอกจันใช่
เขาบอกเปรี้ยวๆหวานๆเหรอ เป็นดอกจัน
อ๋อนี่ก็มีส้ม
มีน้ำมะปี๊ดด้วย น่าจะเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ใช่ใช่ ก็บอกเปรี้ยวๆหน่อยขม
ต้องคนนิดนึงนะ เพราะว่าไม่งั้นตัวกาแฟมันจะไม่ถึง
ๆอุ๊ยอร่อยจัง
น่าทานนะ ดูครับ อืม คล้ายๆกาแฟน้ำส้มอ่ะ มันจะ มีความเข้มของกาแฟแล้วก็ เปรี้ยวๆของน้ำมะปี๊ด
ใช่ใช่
อร่อยสดชื่น
ลงตัวนะมันเป็นลงไปอะไรที่แบบลงตัวมาก
คือถ้าคนที่ชอบแบบ กาแฟแบบรสชาติแปลกใหม่ แล้วก็ตัวเนี้ยมันเป็น เหมือนกับแบบเรากินช่วงอากาศร้อนๆอ่ะ มันทำให้เราสดชื่น fresh นิดนึง
ตั้งไหมคะ
นี่เนี่ยมันมีน้ำผึ้งด้วยนะ นี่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 ให้ดูเขามีเหมือนน้ำผึ้งอยู่ข้างในเห็นปะ
อืม
เป็นน้ำผึ้งที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรังผึ้งเนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้งเป็นตัวรังผึ้งอ่ะ
ใช่ใช่
สำหรับมื้อกลางวันก็มาต่อกันที่
ครึ่งหรือก็
ร้านทะเลเป็นใจ
ครึ่งหรือเต็ม
อีกหนึ่งร้านโปรด
เอาครึ่งเนาะน้ำแข็งเอา
ที่บรรยากาศดี อาหารอร่อย และราคาไม่แพง
นี่สองสามหกร้อยเก้าสิบป้า
ลองดูไหมล่ะสนใจไหมล่ะอย่างแรกไม่หนึ่งอย่างอย่างแรก หอยเชลล์ผัดชา จานนี้สองร้อยนะครับ แต่ว่าดูหอยเชลล์ออกมา เครื่องแกงเครื่องเทศ เต็มจ้า จานหนึ่ง
ตำทะเลจ้า
จานทะเลจ้า ที่เหลือมาแล้วจ้าข้าวผัดปู ดูดิ ข้าวผัดปูจานเล็กเจ็ดสิบบาทนะ
แปลกเนาะ
เนี่ยดูดิน่ากินมากอ่ะ แล้วก็ ไข่ตุ๋น อันนี้เป็นไข่ตุ๋น เดิมมันจะเป็นหม้อไฟเนาะเดี๋ยวนี้น่าจะแบบหม้อไฟบางทีมันเยอะแล้วคนกินไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วเป็นแบบอันนี้เสิร์ฟมาในหม้อ
ถึงเวลาเช็คอินเข้าที่พักในคืนที่สอง วันนี้เราพักกันที่ Maldives Beach Resort ที่พักบนชายหาดแหลมเสด็จ ที่มีความสวยงาม
ดูในห้องกัน
เหมาะกับวันพักผ่อนของพวกเรา
ครับ
เปิดห้องน้ำเลยครับ เพราะเขามีไม่ใช่ตู้เสื้อผ้านะแต่เป็นที่แขวน
ว้าว
น้ำใหญ่นะ กว้างมากผู้ใหญ่เลย มีแยกโซนแห้งโซนเปียก อ่างล้างหน้า ห้องน้ำแล้วก็เป็นที่อาบน้ำอยู่ด้านในกว้างอยู่ ตะกี้ยังไม่ได้เปิดไฟนี่เปิดไฟแล้วสวยมากอ่ะ
อือหือ
ห้องนี้เราตอนแรกเราจะแบบเตียงคู่แต่ว่าอัปเกรดเป็นเตียงใหญ่ดีกว่า แล้วก็ทีวีก็เป็นจอใหญ่เหมือนกันอันนี้น่าจะประมาณสี่สิบนิ้วได้สี่สิบสองนิ้ว เป็นสไลเดอร์แล้วก็มีตรงนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำสองสระเลยอันนี้น่าจะเป็นแบบสระเด็ก
ที่พักของที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง สามารถพาครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆ มาเล่นน้ำ เพราะมีสระว่ายน้ำถึงสองสระขนาดใหญ่ด้วยกัน มีสไลเดอร์เพิ่มความสนุก ที่สำคัญสระว่ายน้ำของที่นี่ยังเป็นระบบเกลืออีกด้วย
หกสิบ
และมื้อเย็นของวันนี้ เราอยู่กันที่ห้องอาหาร The White Box ห้องอาหารของโรงแรม ซึ่งในช่วงเย็นจะจัดโต๊ะที่นั่งบนชายหาด
ไว้จับปัดมัน
มีดนตรีสด ทานอาหารพร้อมชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกไปด้วย
เอาเลยนะ
และในช่วงค่ำก็จะมีการแสดงโชว์ควงกระบองไฟ เป็นกิจกรรมสนุกๆ ปิดท้ายก่อนเข้านอน
อืม เออ
โอ้โห เป็นไงคะ
อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ปะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามของทริปจันทบุรีนะครับ เมื่อคืนนอนเป็นยังไงสบายไหม หลับสนิทหลังจากที่ รอดูโชว์ควงกระบองไฟ
ไฟ
และเดี๋ยวเช้านี้เราจะพาไปห้องอาหารว่า
ไปกินอาหารเช้ากัน
มีอะไรให้เรา กินกันบ้าง เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเลยครับ
ไปค่ะ
ก็ครับ โอ้สปาเกตตี้ก็มี สปาเกตตี้โซน เบคอนแฮม ข้าวต้ม สเตชันไข่แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง เอา ไก่กระเทียม แล้วขนมจีนก็มี มีให้เลือกเยอะดีเนาะ มาแล้วมีซูชิให้กินด้วย
เออเขาโดนกันเลย
เออร้านอาหารเขาเยอะ แล้วก็ซุปมิโซะ ไข่ตุ๋นซุปมิโซะก็มี โอ้มื้อเช้าจัดเต็มจัดเต็มมากไทยเทศญี่ปุ่นจีนมาครบเลย พี่ มาถ่ายให้ โอเด้งก็มี ซุปมิโซะ มากิโลอาหารไทยข้าวต้มไข่เค็มนี่ก๋วยเตี๋ยวท้องถิ่นก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
หอมจัง
American breakfast จ้ะดูดิ กินกันสองคน นั่น และก่อนจะเดินทางกลับ เราก็ขอแวะเติมคาเฟอีนกันอีกเหมือนเช่นเคย ยูคาเฟ่ คาเฟ่ที่บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการนั่งจิบกาแฟ พักผ่อนก่อนเดินทางกันต่อ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ เดี๋ยวดูหน้าที่ก่อน ใช่ครับ อร่อยสดชื่นมาก
อืม
สดชื่นจริง เนาะไปเจอคำพูดหนึ่งมาเขาบอกว่า มันค่อนข้างตรงกับพวกเรา
อืม
ชอบโพสต์เฉพาะตอนที่ไปเที่ยวแต่ตอนทำงานเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายไว้หรอก ทิ้งไว้ให้มันเป็นปริศนา
ว่าเราเอาเงินจากไหนมาเที่ยว
ใช่ นะตรงกับพวกเราไหมตรงกับพวกเราสุด
อืม เพราะว่าเวลาทำงานเราก็ไม่ค่อยโพสอะไรเท่าไหร่เพราะเราก็ทำ
ๆใช่
แต่เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็เต็มที่
นี่แหละ ตรงที่สุดแล้ว และทริปจันทบุรีสามวันสองคืนของพวกเรานะก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน
ใช่
แล้วก็อิ่มอร่อยกันตลอดทริปเลย และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเราด้วย และทริปต่อไปจะไปเที่ยวไหนกันอีก อย่าลืมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่
ใช่
อี พี หน้า สวัสดีครับบ๊ายบายอะไรวะงง <laughs> ปิดคลิปไม่ได้เลยงงทุกทีแต่ตาท่าน
ไม่เราไปยินเราไปได้ยินคำพูดนี้มาก็คือ อืมนั่นแหละ
ได้ได้ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้